สวัสดีครับ วันนี้มาหัดสอนให้อาหารปลาคราฟครับ ผมผมผมมาหัดหัดตัวเองนะ ยังไม่ชำนาญ วันนี้ผมจะมาลอง วันนี้ผมจะมาลองให้อาหารปลาคราฟด้วยมือเปล่านะฮะ ลองให้อาหารปลาคราฟด้วยมือเปล่านะฮะ เดี๋ยวขอเอาสาหร่ายพวกนี้ออกก่อนนะฮะ จะได้เคลียร์ ปลาคราฟเขาจะได้ไม่กลัวนะฮะ โอเค นี่ครั้งแรกครับ ครั้งแรกที่ให้อาหาร ปกติจะให้อาหารโรยฮะ ครั้งแรกที่ให้อาหารเม็ดนะฮะ มาดูกันครับว่าน้องเขาจะกล้าขึ้นมาเปล่า นี่ฮะ มีปลาตัวเล็กๆกล้าขึ้นมานะฮะ มีพวกปลาตัวเล็กๆนะฮะกล้าเข้ามาหา อันนี้มีแต่ปลาเล็กกล้าเข้ามานะ โอเคเอาไปเลย อ่าเดี๋ยวให้อีกเม็ดหนึ่ง อีกเม็ดหนึ่ง โอเค อย่าแย่งอย่าแย่งโอเค อ่ะทีนี้ล่อปลาคาร์ฟบ้างปลาคาร์ฟไม่ยอมขึ้นมา นี่ฮะ ล่อปลาคาร์ฟด้วยมือเปล่านะฮะ เนี่ยขึ้นมากินหรือเปล่า ขึ้นมากินหรือเปล่า เฮ้ยมามา มาแล้วตัวหนึ่ง มาแล้วตัวหนึ่งง่ายมากง่ายได้เหลือเกิน ใครขึ้นมาให้กินเลยอ่ะปล่อยไปแล้ว วิน้องขึ้นมาแล้ว น้องไม่กลัวเราแล้ว อ่ะขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วขึ้นมา เฮ้ยน้องเริ่มมาแล้วว่ะอ้าวลืมใส่กล้อง เอามามา มา เอาขึ้นมาเร็วขึ้นมา มีแต่ปลาตัวเล็กแหละมาแต่ปลาใหญ่ไม่ยอมมา อ่าปล่อยไปเม็ดหนึ่งครับ ยื้อยื้อยื้อโดนแย่ง อ่าอ่าเม็ดเม็ดหนึ่งมาเร็ว นะครับมาเร็วมา มาเร็ว ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วเอ้ยอย่าโดนแย่งโดนแย่งโดนแย่งแล้วโอ้ เร็วเร็วเขายังไม่กล้าขึ้นมานะ เดี๋ยวมาลองกันว่าเขาจะมาเปล่า อ่ะมาเร็ว มามาใครก็ได้ขึ้นมา ขึ้นมาปุ๊บปล่อยเลย ปล่อยแล้วอ่ะปล่อยแล้ว อ่ะมาแล้วขึ้นมาเร็วขึ้นมา ขึ้นมากินปลาคราฟไม่เอาปลาตัวเล็กก็เชื่องเกิน ปลาคราฟมา ปลาคราฟมาเร็ว ครับครับ ครับมาหน่อยครับมาหน่อยเร็ว เอาไม่ยอมขึ้นเลย ยอมอดตายอ่ะไม่ยอมขึ้นอ่ะเป็นไปไม่ได้ มาแล้วมีตัวหนึ่งกล้ามาฮะกล้ามา โอเคปล่อยเลยฮะ ถ้าเกิดเขากล้ามานะฮะเราก็จะปล่อยอาหาร เอามาเร็วมามามาเขาตกใจอ่ะพี่ตกใจอ่ะ มามามาเร็วมา มาเร็วมามา เอามาเร็วมา อ่ะมาเลยครับมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วไม่ยอมขึ้นมาเลยเว้ย เขาไม่ยอมนะ อ่ะเข้ามาใกล้ๆแล้วปล่อยเลยหนึ่งเม็ด โอเคอ่ะมาอีกหนึ่งเม็ด ถ้าเข้ามาใกล้ๆก็ปล่อยนะฮะ ยอมปล่อย เขาเริ่มไม่กลัวแล้วฮะเขาเริ่มมาใกล้มือขึ้นเรื่อยๆอ่ะปล่อยหนึ่งเม็ด อ่ะโอเค มาอีกหนึ่งเม็ดเร็ว เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาปล่อย โอเคขึ้นมาแล้วฮะขึ้นมา ขึ้นมาเร็วขึ้นมา ขึ้นมาใกล้ๆเลยเดี๋ยวจะปล่อยแล้วอ่ะปล่อยครับ หัดก่อนหัดก่อน เอาขึ้นมาเร็วขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา อ่าขึ้นมาใกล้ปล่อยเลยเร็ว ขึ้นมาปุ๊บปล่อยเลย เนี่ยขึ้นมาเลยขึ้นมา ขึ้นมาโอเคเข้ามาใกล้มือแล้วปล่อยเลย โอเค อ่ะมาเร็วมามาเร็วมา มาเร็ว มีบางตัวยอมมาตอดตอดมือนะฮะ อ่ะปล่อย โอเค โอเค นะมาเร็วมามา มาเลยมาเลยขึ้นมาแล้วปล่อยทันที โอ้โหเขาไปกินตรงโน้นแทน โอเคครับเป็นการฝึกลดความกลัวนะฮะรู้สึกว่า ปลาลักเล่เนี่ยเขาจะไปอยู่กับพวกไอ้นี่อะ ปลาลักเล่เนี่ยเขาจะไปอยู่กับพวกปลาคาร์ฟนะโอเคอะให้หนึ่งเม็ด เอาไปหนึ่งเม็ดอะ อยากให้เขาเขาบอกว่าต้องหัดสามสี่วันเลยฮะ อ่ะมาแล้วเร็ว มาเลยมา มาแล้วมาเร็ว มาเลยมามาเร็วเร็วเร็ว มาเลยมาตุ๊บไปเลยมาตุ๊บตุ๊บจากมือเลย โอเคมาใกล้มือแล้วฮะปล่อย เมื่อกี้อ่ามีตัว มาใกล้มือเราก็ปล่อยฮะอ่ามาเลยมานี่ฮะ นี่ฮะอีกอันนึง โอเคน้องมาใกล้มือปล่อยฮะ เปิด ค่อยๆฝึกน้องฮะว่าถ้ามือหย่อนลงไปแล้วจะได้อาหารนะฮะ เดี๋ยวน้องต้องฝึกประมาณเป็นอาทิตย์นะฮะ อาหารมาแล้วอาหารมาแล้วเร็ว มามาเร็วมา มาเร็วมา มาใกล้ๆเร็ว น้องคราฟขึ้นมาเร็วน้องคราฟขึ้นมา น้องคราฟไม่กล้านะครับ น้องคราฟไม่กล้าขึ้น ไม่ปล่อยไม่ปล่อยให้ปลาคราฟมาก่อน น้องคราฟมาเร็วน้องคราฟเร็ว น้องคราฟมาเร็วมาครับ มีบางตัวกล้าขึ้นมากินนะ โอ้เมื่อยเมื่อยขาแล้ว อ่ะปล่อยไปฮะ โอเคฮะวันนี้ฝึกวันแรกฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้เขากินเลยนะฮะ อ่ะโอเควันนี้วันแรกฝึกฮะฝึกวันแรก ไปกินเลยตามสบาย มามา มาแล้วบุบบับบุบบับ เนี่ยคนน้ำเบาๆเดี๋ยวเขาจะขึ้นมา โอเค นะเดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้สักพักหนึ่ง โอเคครับ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ